อาจารย์ชานนท์ครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อาจารย์แนะนำตัวนิดนึงครับ
ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ชานนท์ ไกรรสครับ ภาควิชาเครื่องเคลือบดินเผาคณะมัณฑนศิลป์ มหาวิทยาลัยศิลปากรครับ
ครับผมอาจารย์มาเวิร์กช็อปวันนี้ชิ้นงานของอาจารย์มีแรงบันดาลใจคืออะไรสร้างเป็นอะไรยังไงอาจารย์เล่าให้ฟังนิดนึงครับ
อ๋อ คือจริงๆงานผมเนี่ยเนื่องจากช่วงนี้มีความสนใจเรื่องศาสนา นะครับแล้วก็ประจวบเหมาะกับ คอนเซปต์ของงานนี้ก็เป็นเรื่องของดนตรีใช่ไหมครับเป็นเป็นเมืองวัฒนธรรมเป็นเรื่องของยูเนสโกอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยทำเรื่องไตรลักษณ์นะครับ
ไตรลักษณ์โอเคครับ
เป็นการประกอบจากรูปทรงอิสระสามชิ้นนะครับรวมเป็นหนึ่งเดียว
อืม
นะครับเหมือนกำลังจะรวมประสานกันแล้วก็ พูดในเรื่องถึงการใช้รูปทรงอิสระ นะครับบวกกับทักษะในการขึ้นรูปงานที่ พยายามใช้ความเข้าใจในประสบการณ์ที่ผ่านมา ของวัสดุ ที่เราเรียกว่าดินนะฮะมันก็จะมีคุณสมบัติของมันที่แล้วแต่ชนิดของมันนะครับ พอขึ้นรูปทรงเสร็จแล้วเดี๋ยวผมก็จะนำของสามชิ้นเนี่ยมาประกอบ
อืม
เป็นหนึ่งชิ้นนะครับ
อืมก็คือชิ้นงานที่อาจารย์กำลังทำอยู่อันนี้ใช่ไหมครับอันนี้ขึ้นรูปด้วยด้วยมือปกติหรือว่ายังไง
ครับ ใช่ครับ ด้วยเทคนิคตัวนี้เราจะเรียกว่า hand forming นะครับหรือการขึ้นรูปอิสระ
ครับผม
แล้วก็ผสมผสานกับการใช้ การขึ้นรูปด้วยแป้นหมุนการขึ้นรูปด้วยวิธีการขดหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า
อืม
coiling นะครับ
ครับผม
ก็จะใช้ประกอบกันอยู่ประมาณสักสี่แบบ สามสี่แบบครับ
อืม พอชิ้นงานเสร็จแล้วเนี่ยรูปร่างมันจะประมาณไหนครับมีสามแท่งรวมกันหรือว่ายังไง
คือจริงๆแล้วเนี่ยพอชิ้นนี้กับชิ้นนี้รวมกันจะกลายเป็นหนึ่งชิ้น
ครับผม
นะครับแล้วเดี๋ยวผมก็จะทำต้องทำอีกสี่ชิ้น
อืมโอเคโอเคครับ
สองชิ้นกลายเป็นหนึ่งแล้วก็ค่อยค่อยเข้ามามารวมกันครับ
มา มารวม ได้ครับชิ้นงานจะสูงประมาณไหนครับอาจารย์
จริงๆแล้วก็ตั้งใจไม่ไม่ไม่ให้อยู่ใน ไม่เกินสักห้าสิบนะครับเนื่องจากว่าการทำงานเซรามิกเนี่ยมันก็จะมีข้อจำกัด
ให้เข้าเตาเผาได้ อ่า
ในเรื่องของเตาเผา เพราะฉะนั้นก่อนเวลาลงมือเผาเนี่ยเราจะต้องรู้ขนาดเตาก่อน แล้วเราก็จะทำให้มันอยู่ในในขนาดที่เข้าเตาได้สะดวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับผมส่วนอาจารย์ texture นะอาจารย์เป็นใช้มือกดหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นส่วนที่เราพยายามกำลังจะนำเสนอในเรื่องของความเข้าใจ ในวัสดุที่มันมาจากธรรมชาตินะครับปล่อยปล่อยร่องรอยทิ้งไว้ให้มันเห็นให้มันเห็นร่องรอยของ
อืม
ของการดำเนินการช่วงระหว่างการทำงาน ซึ่งบางส่วนมันก็อาจจะเรียบมันก็เป็นการขึ้นรูปด้วยด้วยอีกวิธีหนึ่งนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นในหนึ่งชิ้นมันก็จะประกอบด้วยพื้นผิวประมาณสัก สองสาม ลักษณะครับ
อืมครับผมอาจารย์ครับงานเซรามิกเนี่ยมันมีเสน่ห์ตรงไหนครับ
จริงๆเนี่ยมันมีในสำหรับมุมมองผมนะฮะมันมีเสน่ห์ตั้งแต่ ตัววัสดุและเนื่องจากวัสดุเนี่ยมันเป็นมันเป็นสิ่งที่กำเนิดมาจากธรรมชาติใช่ไหมฮะ มันเป็นมันเป็นอินทรีย์สารมันเป็นวัสดุธรรมชาติแล้วก็มีการผสมผสานของดินขาวดินดำทราย หินฟันม้า นะครับอะไรก็แล้วแต่ซึ่งพวกนี้เป็นวัสดุธรรมชาติหมดเลย พอมันผ่านความร้อนแล้วเนี่ยมันก็เปลี่ยน โมเลกุลของของวัสดุ จากของที่มันยังสามารถย่อยสลายได้กลายเป็นของแข็งนะครับแล้วก็มีความคงทนถาวร
อืม อืม
นะครับแล้วก็ มันเหมือนผู้ที่ได้ทำงานทางด้านเซรามิกเนี่ยมันได้สัมผัสกับตัว วัสดุที่มาจากธรรมชาตินะครับได้รู้จัก พลังงานความร้อนนะครับได้รู้จักการสร้างผิวเคลือบนะครับแล้วก็ สามารถนำไปใช้งานได้อันนี้น่าจะเป็นเสน่ห์หลักๆของงานเซรามิก
ครับผมอาจารย์ครับงานศิลปกรรมนานาชาติที่สุพรรณเนี่ยอาจารย์มาครั้งแรกไหมครับหรือครั้งที่
อันนี้ผมครั้งแรกครับ
ครับผมอาจารย์รู้สึกไงบ้างครับมาครั้งนี้แล้ว
จริงๆแล้วเนี่ยสถานที่นะครับถ้าพูดถึงเรื่องสถานที่กายภาพเนี่ยผมว่าสมบูรณ์แบบก็ดีนะครับเป็นเป็นพื้นที่ที่เหมาะกับการเรียนศิลปะไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับ แล้วก็ มีประวัติที่ยาวนานนะครับผมมองว่า ตรงนี้เนี่ยก็เป็นจุดแข็งแล้วก็ มีช่างศิลป์ลาดกระบังช่างศิลป์สุพรรณแล้วก็ช่างศิลป์ในนครศรีนะครับผมว่าก็เป็นหมุดหมายหนึ่งที่เป็น เป็นจุดเริ่มต้นที่จะสร้าง สร้าง นักเรียนศิลปะเข้าสู่ระบบอุดมศึกษาต่อไปก็ก็คิดว่า
อืม
ด้วยโครงสร้างของพื้นที่โครงสร้างของหลักสูตรก็น่าจะดีอยู่แล้ว
ครับแล้วการที่ศิลปินมารวมตัวกันอาจารย์ได้ ความรู้ได้ประโยชน์ได้อะไรยังไงบ้างไหมครับ ได้คุยกับใครอะไรยังไงบ้างไหมครับ
จริงๆแล้วเนี่ย กลุ่มศิลปินหรือคณาจารย์ที่มาเนี่ย มันจะ มีความคุ้นเคยกันมาเป็นระยะระยะเนื่องจากว่าประเทศไทยในช่วงสิบปีหลังเนี่ย มันมีจัดกิจกรรม International Ceramic Workshop เยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นทางภาคเหนือภาคใต้ภาคกลาง พอมันจัดกันหลายๆครั้งเนี่ย กลุ่มศิลปินและคณาจารย์ไม่ว่าในประเทศหรือนอกประเทศก็จะเริ่มขยายออกไปแล้วก็เราก็จะรู้จักกันหมดเนื่องจากว่าเราก็จะใช้วิธีการสลับ
อืม
คนไปสลับคนมาแล้วก็ ส่วนใหญ่เวิร์กช็อปของงานเซรามิกมันไม่ได้จัดครั้งเดียวแล้วเลิกเลยมันก็จะจัดต่อเนื่องอย่างเช่นที่ศิลปากรเนี่ยจัดมาประมาณสิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบสองครั้งแหละ
ครับ
นะครับก็ ก็ ผมคิดว่าการที่นักเรียนศิลปะนักศึกษาศิลปะได้มาเห็นวิธีการทำงานของคณาจารย์และศิลปินเนี่ยมันทำให้ เป็นการเรียนรู้นอกห้องเรียนนะครับส่วนตัวคณาจารย์เองเนี่ยก็ได้ได้เห็นมุมมองของวิธีการสร้างสรรค์งานซึ่งกันและกันครับ